สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้พบกับอาจารย์สิริน,นันพงษ์ขันธอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้สําหรับวิชาภูมิศาสตร์นะคะเราจะเรียนในหัวข้อการตั้งถิ่นฐานและการขยายตัวของชุมชนเมืองวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนหามีทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันหัวข้อที่1นะคะก็คือประเภทของการตั้งถิ่นฐานหัวข้อที่2คือปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และหัวข้อที่3นะคะคือปัญหาจากการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั่นเองค่ะ อ่าคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ามาดูก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้นะคะเราต้องมาทาความเข้าใจก่อนว่าการตั้งถิ่นฐานคืออะไรนะคะซึ่งในทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาได้ให้ความหมายของการตั้งถิ่นฐานว่ามันคือรูปแบบของมนุษย์นะคะโดย เป็นลักษณะของการรวมกลุ่มกันมีบ้านมากกว่า1ห,หลังซึ่งจริงๆแลแ้วเขาบอกว่ามีเพียงหลังเดียวก็สามารถเป็นการตั้งถิ่นฐานได้นะคะซึ่งเขาบอกว่าการตั้งถิ่นฐานเนี่ยยังมีการพูดถึงการบุกเบิก หรือการตั้งถิ่ฐานของประชากรที่อพยพมาจากถิ่นฐานอื่นนะคะนอกจากนี้การตั้งถิ่ฐานเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อวัฒนธรรมของมนุษย์รวมไปถึงการปรับตัวของมนุษย์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อให้ที่ตนเองเนี่ยจะสามารถดำรงชีพต่อไปได้ โดยนะคะการตั้งถิ่นฐานเนี่ยเขาได้มีการแบ่งประเภทออกเป็น3ประเภทด้วยกันประเภทแรกเราเรียกว่าการตั้งถิ่นฐานในชนบทประเภทที่2คือการตั้งถิ่นฐานในเมืองและประเภทที่3คือการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองค่ะอันดับแรกนะคะวันนี้นะคะจะพูดถึงการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทก่อนซึ่งลักษณะเด่นของการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาบอกว่า เป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอย่างเบาบางนะคะกิจกรรมหลักของประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตชนบทส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปในเรื่องของการทําเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นการเพราะปลูกการเลี้ยงสัตว์หรือการทําประมงซึ่งการตั้งถิ่นฐานในชนบทเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะคะแบบแรกคือการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มและแบบที่2คือการตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย มาดูอันแรกนะคะคือการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มลักษณะของการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มเป็นยังไงเขาบอกว่าลักษณะการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มเนี่ยคือการรวมกลุ่มโดยการแยกสัดส่วนของบริเวณที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยและบริเวณที่เป็นพื้นที่ในการทำประกอบอาชีพแยกออกจากกาัน โดยนะคะพื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่บริเวณที่เอื้อต่อการดำรงชีพโดยส่วนใหญ่จะเป็นดอนหรือเป็นที่ราบในขณะ,ะที่บริเวณที่เหมาะแก่การทำกินหรือในการประกอบอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่อยู่ใกล้หรือเอื้อต่อการประกอบอาชีพนั้นๆอย่างเช่นคนในชุมชนประกอบอาชีพเกษตรศกรรมพื้นที่ในการทำกรเกษตรศกรรมก็จะอยู่บนที่ราบกว้างนะคะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ แต่ถ้าสมมติทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะคะก็จะต้องอาศัยบริเวณที่เป็นที่รับกว้างนะคะมีอาหารที่สามารถที่จะให้เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงได้นะคะดูจภาพนี้นะคะก็จะเป็นการรวมกลุ่มก็คือจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านนะคะอาศัยกระจุกตัวอยู่นะคะเหมือนอย่างภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพของอการรวมกลุ่มของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ําซึ่งเราก็สันนิษฐานได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย น่าจะมีการประกอบอาชีพประมงนะคะส่วนภาพที่2เนี่ยนะคะเป็นการรวมกลุ่มของชาวมงนะคะซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทยนะคะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะตั้งถิ่นฐานที่เป็นบ้านอยู่บริเวณตีนเขาในขณะ,ะที่บริเวณชากินเนี่ยจะแยกออกไปอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะต่อมาการตั้งถิ่นฐานในแบบที่2ก็คือการ ตั้งทินฐานแบบกระจายการตั้งทินฐานแบบกระจายในที่นี้นะคะจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างแตกต่างกับการตั้งทินฐานแบบรวมกลุ่มเนื่องจากว่าเขาจะใช้ที่อยู่อาศัยเนี่ย ไปเป็นส่วนหนึ่งในที่ที่ใช้ประกอบอาชีพนะคะผู้ขอ,อยกตัวอย่างนะคะก็คือการที่เราเนี่ยไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่นาของตัวเองหรือถ้าเป็นทางภาคใต้ก็คือการสร้างบ้านให้อยู่บริเวณเดียวกันกับสวนยางพารานี่คือลักษณะของการตั้งถิ่นฐานแบบกระจายนะคะ <S <S ต่อมาการตั้งถิ่นฐานแบบในเมืองนะคะการตั้งถิ่นฐานในเมืองจุดเด่นของการตั้งถิ่นฐานในเมืองเนื่องจากว่าบริเวณในเมืองเนี่ย เป็นบริเวณที่มีความเจริญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะความก้าวหน้าทั้งเรื่องของการขนส่งนะคะการเข้าถึงสถานที่ราชการรวมไปถึงสถานที่สำคัญด้านเศรษฐกิจนะคะดังนั้นประชากรที่อยู่ในเขตเมือง จึงมีจํานวนมากและค่อนข้างหนาแน่นนะคะโดยลักษณะาการประกอบอาชีพของประชากรที่อยู่ในเขตเมืองส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการประกอบอาชีพนอกภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพบริการอาชีพค้าขายหรือว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมท่านนักเรียนนะคะเห็นผ้าที่ครัวให้ดูนะคะจะเป็น โมเดลของการใช้พื้นที่ในเขตเมืองนะคะเดี๋ยวครูจะขอจอนุญาตอธิบายนะคะโมเดลแรกนะคะก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการวางผังเมืองในอดีตนะคะก็คือด้วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุดศูนย์กลางของเมืองมักจะเป็นศูนย์การค้าหรือเขตการค้าเขตเศรษฐกิจที่สําคัญนะคะลองลงมาก็จะเป็นในลักษณะของห้างร้านนะคะหรือว่าถัดออกมาจะเป็นในเขตที่อยู่อาศัย และที่อยู่นอกสุดนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของภาคของการอุตสาหกรรมนะคะโดยนะคะในการทั้งดินฐานในเขตเมืองเนี่ยจะมีคําศัพท์เพิ่มเิมเข้ามานั่นก็คือคําแรกนะคะก็คือคำว่าย่านธุรกิจการค้าหรือย่านธุรกิจกลางเราเรียกสั้นๆว่า CBD นะคะ คืออะไยนะคะย่านธุรกิจการค้าเนี่ยก็คือบริเวณที่มีกิจกรรมทางสังคมและเศรษฐกิจมากที่สุดนะคะโดยในประเทศเราเนี่ยจะพบมากในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งย่าน CB d ดีเนี่ยหรือว่าย่านธุรกิจการค้าเนี่ยมักจะประกอบไปด้วยที่ตั้งของสถานทูตนะคะอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ศูนย์รวมการส่งออกสินค้านะคะศูนย์รวมห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่พักนะคะรวมถึงเป็น ย่านที่มีระบบะคมนาคมขนส่งที่สมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของอการขนส่งแบบรางหรือว่าการขนส่งสินค้านะคะซึ่งถ้าสมมติพูดถึงเขตย่านธุรกิจในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการแบ่งเขตอยู่3ามเขตนั่นก็คือย่านแรกก็คือย่านสีลมสาทรนะคะย่านที่2คือย่านสุขุมวิทเอกมัยและย่านที่3คือย่านพระราม3ามย่านนาวาน,นั่นเองนะคะ ทำก่อนน้างน,นี้นักเรียนอาจจะแบบยังไม่เห็นภาพอะไรมากนักนะคะนักเรียนลอกอาจจะต้องจินตนาการถึงจังหวัดของตัวเองว่า,าจังหวัดของเราเนี่ยย่านที่มีการกระจุกตัวของสำนักง,งานหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือโรงเรียนที่สําคัญนั่นก็ถือว่าเป็นเขตย่านธุรกิจการค้าได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาคําศัพท์คําที่2คือการกลายเป็นเมืองนะคะการกลายเป็นเมืองเนี่ยเป็นกระบวนการที่สร้างให้ชุมชนเนี่ยกลายเป็นชุมชนเมืองนะคะ เกิดจากการย้ายคนหรือการดําเนินงานนะคะเข้าสู่เมืองหลวงหรือเมืองใหญ่มากขึ้นทําให้เมืองหลวงเนี่ยเกิดการน,นันขนาดจึงมีความจําเป็นต้องขยายพื้นที่ออกไปเพื่อรองรับจํานวนประชากรนะคะซึ่งนะคะยิ่งมีการขยายตัวมาเท่าไหร่ก็เป็นการดึงดูดให้ประชากรเนี่ยย้ายเข้ามายในเขตเมืองมากขึ้นเมื่อขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ เมืองก็จะค่อยขยายไปมากขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นถ้าสมมติในปัจจุบันเนี่ย น,ะะนอกจากกรุงเทพเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงแล้วนะคะบริเวณปริมณฑลนะคะก็ถูกนะคะทำให้กลายเป็นเมืองอันนี้เป็นสิ่งที่เนียนจะเห็นได้ชัดมากที่สุดนะคะต่อมาเขาบอกว่าการกลายเป็นเมืองเนี่ยมีวิธีการแบ่งได้หลายประเภทแต่สิ่งหนึ่งที่สําคัญก็คือใช้วิธีการแบ่งโดยใช้จํานวนประชากรน,นะคะซึ่งการแบ่งเมืองหรือตัวชี้วัดนี้นะคะสามารถแบ่งเขตเมืองออกเป็น3มเขตด้วยกันนะคะ เขตแรกนะคะเราเรียกว่าเขตเทศบาลตำบลน,นะคะเขาบอกว่าเขตเทศบาลตำบลเนี่ยจะต้องมีประชากรอาศัยอยู่ตั้งแต่7 0 0 0คนขึ้นไปนะคะและมีความหนาแน่นของประชากรไม่ต่ำกว่า1,500คนต่อตารางกิโลเมตรต่อมานะคะเขตเมืองประเภทที่2เราเรียกว่าเทศบาลเมืองนะคะซึ่งเทศบาลเมืองเนี่ยต้องมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า10,000คนและมีประชากร อาศัยอยู่หนานแน่นไม่ต่ำกว่า3,000คนต่อตารางกิโลเมตรและสุดท้ายค่ะเทศบาลนครนะคะเทศบาลนครเนี่ยต้องมีประชากรอาศัยนะคะตั้งแต่ห0 0 0 0่นคนขึ้นไปและมีความหนานแน่นของประชากรไม่ต่ำกว่า3,000คนต่อตารางกิโลเมตรนักเรียนลองนึกดูสิคะว่าพื้นที่ของนักเรียนเนี่ยมีเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครหรือเปล่าต่อมาค่ะ การตั้งถิง่นฐานในเขตชานเมืองนะคะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าชานเมืองก่อนนะคะเขาบอกว่าชานเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณโดยรอบเขตเมืองนะคะมีประชากรอาศัยอยู่เบาบางกว่าเขตเมืองแต่มากกว่าเขตชนบทนะคะ ซึ่งชานเมืองเนี่ยเกิดจากการขยายตัวออกไปรอบๆเขตเมืองนะคะทําให้บริเวณที่เป็นพื้นที่ชนบทที่ติดกับเขตเมืองเนี่ยกลายมาเป็นชานเมืองนะคะลักษณะเด่นของชานเมืองก็คือประชากรเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาในเขตตัวเมืองนะคะแบบไปกลับได้ภายในวันเดียว และมีความสะดวกสบายมากกว่าชนบทแต่ถึงอย่างไรนะคะเ <_ d ata> ขต <_ d ata> ชานเมืองเนี่ยยังคงสภาพแวดล้อมคล้ายคลึงกันกับเขตชนบทอยู่นะคะคราวนี้เรามาดูถึงสาเหตุของการเกิดชานเมืองนะคะามาดูอันดับแรกนะคะมีการสร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อระหว่างเมืองกับชานเมืองซึ่งแน่นอนว่าการคมนาคมขนส่งเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสําคัญที่ทําให้มนุษย์เนี่ย มีการย้ายถิ่นฐานหรือมีการตั้งถิ่นฐานมากขึ้นเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใกล้กับถนนสายสําคัญหรือว่าการขนส่งสําคัญนะคะมันจะทําให้เราเนี่ยเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็วต่อมาอันดับที่2คือขนาดและราคาของบริเวณที่ดินชานเมืองเนื่องจากว่านะคะที่ดินที่อยู่ในเขตใจกลางเมืองเนี่ยมีราคาแพงนะคะแต่ ที่ดินราคาถูกกลับอยู่ห่างไกลตัวเมืองดังนั้นบริเวณที่เหมาะสมแต่การตั้งติดฐานก็คืออยู่ระหว่างนะคะก็คืออยู่ไกลออกไปจากตัวเมืองเล็กน้อยแต่ว่ามีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกมันนั้นแหละมันก็จะกลายเป็นช้อยสําคัญหนึ่งที่ทําให้เมืองบริเวณนั้นนะคะกลายเป็นเขตชานเมืองและอันสุดท้ายคือนโยบายการกระจายศูนย์ราชการหรืออุตสาหกรรมไปสู่ นอกเขตเมืองนะคะเนื่องจากว่ากฎหมายบางอย่างเนี่ยมีการกำหนดให้การตั้งเขตอุตสาหกรรมเนี่ยต้องออกไปอยู่นอกเมืองนะคะหรือบางครั้งเนี่ยมีการตั้งศูนย์ราชการที่สําคัญออกไปอยู่นอกเมืองดังนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทําให้คนเนี่ยตัดสินใจออกไปตั้งถิ่นฐานเว้นนอกเมืองหรือว่าบริเวณชานเมืองมากขึ้นคราวนี้ครูอยากให้เราดูนะคะกราฟนี้เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์นะคะระหว่างระยะที่ตั้งนะคะ กับราคาพื้นที่นะคะถ้าเรียนเห็นเนี่ยกราฟในแนวตั้งนะคะเป็นกราฟแสดงราคานะคะโดยเริ่มจากราคาต่ำไปที่ราคาสูงนะคะตัวมีความสัมพันธ์กับระยะห่างจากใจกลางเมืองหรือว่าศูนย์กลางการค้านะคะโดยนะคะมีระยะห่างน้อยไปจนถึงระยะห่างมากอ่ามาดูอย่างจุดแรกนะคะก็คือจุดที่1เนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นตำแหน่งที่นะคะอยู่ใ,นในกล้กับศูนย์กลางการค้ามากเลยนะคะทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีราคาสูงพื้นที่บริเวณนี้นะคะจึงนะคะเน้นหนักไปเรื่องของเป็นพื้นที่ในการทำธุรกิจหรือเชิงพาณิชย์นะคะโดยส่วนใหญ่บริเวณนี้นะคะจะพบว่ามีห้างสรรพสินค้านะคะมีโรงแรมหรือว่ามีสถานที่สำคัญทางด้านธุรกิจ ต่อมาค่ะในส่วนที่2นะคะจุดนี้จะขยับออกมาจากศูนย์การค้าออกมานิดนึงนะคะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะบริเวณน,นี้เนี่ยเหมาะแก่ก,การเป็นที่อยู่อาศัยนะคะนักเรียนก็คือไม่ได้ห่างมากราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะสามารถเดินทางเข้าไปในตัวเมืองได้สะดวกและใช้เวลาอันรวดเร็วและอันสุดท้ายนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลจากศูนย์กลางเมืองแต่ว่ามีระดับราคาที่ค่อนข้างต่ำนะคะพื้นที่ตรงนี้จึงถูกนำไปใช้เป็นพื้นที่ของการทำอุตสาหกรรมและก็พื้นที่การเกษตรนะคะถ้านักเรียนลองนึกภาพนะจังหวัดของตัวเองมันจะมีนะคะมี กลางเมืองนะคะเป็นศูนย์รวมของสถานที่ราชการนะคะห้างสรพรพสินค้านะคะพอถัดออกไปหน่อยก็คือมีบ้านคนกละปไปแต่ถ้าซุดขับรถออกไปอีกสัก20นาทีจะพบว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะลองนึกภาพเนี่ยนักเรียนจะสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้นต่อมานะคะถึงหัวข้อของปัจจัยการตั้งถิ่นฐานค่ะ ปัจจัยการตั้งทิฐานเนี่ยมีปัจจัยที่สําคัญอยู่3หัวข้อด้วยกันนะคะปัจจัยแรกคือปัจจัยของความสามารถในการเข้าถึงแหล่งงานนะคะแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะกำลงชีพอยู่นะคะต้องมีการประกอบอาชีพแต่ลักษณะการประกอบอาชีพเนี่ยก็มีความแตกต่างกันตามแหล่งที่อยู่นะคะโดยนะคะถาสมมุตมีการตั้งถินฐานอยู่ในเขตชนบทนะคะอาชีพหลักๆก็คือการ ทำเกษตรกรรมดังนั้นการที่เราจะเลือกตั้งถิ่นฐานเนี่ยเราต้องคํานึงถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมได้ว่ามันเอื้อต่อการประกอบอาชีพของเราไหมอยู่ใกล้แหล่งน้ําหรือเปล่ามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์หรือไม่ส่วนในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองนะคะอาชีพหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการบริการและก็การพาณิชย์นะคะดังนั้นนะคะ ก็ต้องพิจารณาดูว่าหากจะตั้งร้านขึ้นมามันมีความสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหนที่ผู้บริโภคจะเดินทางมาใช้บริการร้านของเรานะคะต่อมาปัจจัยที่2คือความสามารถในการเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานนะคะนักเรียนลองนึกดูนะคะว่าหากต้องไปตั้ง ทิ่ฐานนะคะอยู่บริเวณที่ห่างไกลนะคะแห้งแล้งไม่มีอาหารเพียงพอกับการตั้งทิ่ฐานอยู่เรเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ํสา,าสามารถเพาะปลูกสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นักเรียนจะเลือกตั้งทิ่ฐานที่ไหนซึ่งแน่นอนกูเชื่อว่าทุกคนต้องเลือกบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ําเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความจําเป็นต่อการดํารงชีพของเรานะคะ และข้อสุดท้ายคือเรื่องของลักษณะทางกายภาพเดิมเราอาจจะเข้าใจว่ามนุษย์ตั้งถิ่นฐานบริเวณที่รับลุ่มแม่น้ําเพราะมีความสะดวกสบายนะคะต่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ําแต่ในปัจจุบันนะคะ,ะสภาพแวดล้อมและการดําเนินชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไปมนุษย์ก็เคยเปลี่ยนวิธีการตั้งถิ่นฐานนะคะโดยนะคะคำนึงถึงสถานที่ว่าบริเวณนั้นเนี่ย อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติหรือไม่มนุษย์จะไม่ตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ําเพราะว่ามีโอกาสที่จะน้ําท่วมสูงนะคะเขาอาจจะย้ายไปอยู่เวนที่ลาบนะคะหรือว่าที่ดอนต่อมาะะหัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือปัญหาของการตั้งถิ่นฐานซึ่งปัญหานี้ครูจะอธิบายนะ่าแบบปัญหาเรื่องของการตั้งถิ่นฐานในชนบทนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างปัญหาในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองและปัญหาการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมือง ามาดูกันจีละหัวข้อค่ะปัญหาในการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทนะคะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีประชากรมาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณชนบทมากขึ้นสิ่งหนึ่งเลยก็คือการแย่งทรัพยากรอย่างที่ครูเคยบอกไปว่าในเขตชนบทเนี่ยเขามีอาชีพหลักก็คือการทําเกษตรกรรมใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อมีการทําเกษตรกรรมมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการแย่งน้ํา ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการทำการเกษตรนะคะยังไม่พอค่ะยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือดินเกิดความเสื่อมโทมเพราะมีการปลูกพืชชนิดเติมซ้ำๆซ้ำๆนะคะและสุดท้ายปัญหาการแย่งพื้นที่ในการเพาะปลูกต่อมาค่ะปัญหาในการตั้งถิ่ฐานในเขตเมืองนะคะ เนื่องจากว่าเขตเมืองเนี่ยเป็นอย่างที่ครูเคยบอกไปเนาะว่าเป็นเขตที่มีความเจริญนะคะใครๆก็อยากเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองทําให้นะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาชุมชนแออัดอ่าปัญหาชุมชนแออัดอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ถ้าต้กงเรียนเห็นภาพนะคะมันมีโอกาสสูงมากเลยที่จะเกิดอาชญากรรมนะคะมีการเกิดมลพิษนะคะ ถ้ารูทใครเนี่ยอยู่ในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลแน่นอนว่าต้องเผชิญปัญหาเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาฝุ่น PM เ5เนี่ยไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะคะตามเมืองใหญ่ๆที่สัมพันธ์สัมพันธ์ก็สามารถพบปัญหานี้ได้นอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาของการจราจรนะคะปัญหามลพิษทางเสียงการปล่อยน้ําเสียเป็นต้นค่ะสุดท้ายค่ะปัญหาการตั้งถิ่ฐานในเขตชานเมืองนะคะเขาบอกว่า การตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาเรื่องของการใช้ที่ดินเพราะว่ามีการสูญเสียพื้นที่บางส่วนที่เดิมเคยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยถูกนําไปใช้เป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการแย่งชิงน้ํานะคะปัญหาการเข้าถึงสาธารณูปโภคที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ในวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราได้เรียนมาก็กเดินมาถึงจนสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะครูฝากคําถามไปให้นักเรียนคิดนะคะมีอยู่2ประเด็นค่ะประเด็นแรกนักเรียนคิดว่าในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยมีลักษณะการตั้งถิ่นฐานแบบใดและเมื่อเทียบกับจังหวัดใกล้เคียงมีความคล้ายคลึงหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างกับอีกหัวข้อหนึ่งนะคะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่าปัจจัยที่อะไรบ้างที่ทําให้ประชากรไทยเนี่ย ที่อาศัยอยู่ตามชนบทเนี่ยย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในเขตเมืองมากขึ้นถ้าได้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียนคำตอบไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะผลิตร,รายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน